สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ กับเซิร์ฟเวอร์ หกสี่เจ็ด นะครับ กับวันที่ เก้า แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น ไอ ดี สายฟรีของเซิร์ฟเวอร์ หกสี่เจ็ด นะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สองแล้วนะ เพราะว่าคลิปแรกผมอัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะ คือผม อ่า ไม่รู้ว่าผมไปเผลอทำอะไรมานะ คลิปก็เลยไฟล์คลิปมันก็เลยเสียนะครับทุกคนก็เลยได้มาอัดใหม่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตทีมนะครับ แล้วก็จะมาแจกโค้ดนะครับที่ยังใส่ได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็สามารถเอาไปใส่ได้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับตะกี้พูดวันที่เก้าหรือวันที่แปด แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับทุกคน วันที่เก้านะครับ ก็มีแจกตั๋ว ม่วงนะครับ ฟรีนะ สิบใบนะครับทุกคน ถ้าใคร ได้ตัวอะไรก็หรือว่าลูกแก้วสามารถคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับ ส่วนตัวผมผมจะดองไว้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ มันจะมีกิจกรรมนะครับ แจกอีกสิบใบนะ ผมค่อยไปสุ่มทีเดียว ยี่สิบใบแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปมานะครับ เพราะว่าผมใกล้จะการันตีแล้วนะสำหรับตั๋วม่วงนะครับ มาดูตรงนี้นะ ตั๋วม่วงนะ สี่สิบสี่ใบแล้วนะครับทุกคน ก็อีกแค่ประมาณ หกสิบหก ใบนะ ก็จะ เฮ้ย อีก สามสิบหก ใบนะ ก็จะการันตีแล้วนะครับทุกคน ผมก็ล็อกเป็นราชาทะเลลึกไว้นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ จริงๆก็ อยากได้ใต้ดินนะ เพราะว่ามันมีร่างแรกนะ ทะเลผมไม่มีร่างแรกนะ แต่ก็ ทะเลมันโกงนะทุกคน มันก็เลย ก็เลยอยาก อยาก อยากได้ทะเลมากกว่านะ เผื่อแบบอนาคตเราจะได้ร่างแรกนะครับ อ่า วันนี้วันที่หก วันที่หกนะครับ ทุกคนก็มีกิจกรรม อ่า ยานนะ มันก็มีกิจกรรมยานตรงนี้ที่เราเล่นวันแรกนะ ก็คือเมื่อวานนะครับ ทุกคน กิวผมก็ได้จบอันดับที่สิบกว่าเลยนะ ก็โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่กิวก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะ ก็เมื่อวานก็จบอันดับที่สิบกว่าเลยก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็เน้นเล่นชิวๆไปนะสำหรับตรงนี้ อันนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับทุกคน จัดปาร์ตี้ก็จัดเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็แนะนำให้มาจัดนะ แล้วก็พยายามมาดูตรงนี้บ่อยๆนะครับ เผื่อจะมีแบบปาร์ตี้แบบพิเศษนะครับ จะได้ตั๋วทองนะ เอามาแลกตรงนี้นะ เนี่ยเอามาแลกตรงนี้นะ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ จาก stream นะครับผม อ่า stream แล้วก็คุณกายมาบอกนะว่าตรงนี้นะ คุณกายซื้อไปแล้วมันจะรีนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อ ตั๋วการ์ดเอ่อตั๋วการ์ดดาวไปนะ แล้วก็มาอีกวันหนึ่งมันก็จะรีมาให้ซื้อใหม่นะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งรู้นะ ผมก็ได้ทำการซื้อไอคอกับโซไปนะอย่างละหนึ่ง ถ้าเราต้องการแบบพวก พวกเนี้ยพวกคอหรือว่าโซอ่ะแล้วก็ไอ้ลด จำนวนลดราคาเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เราจะซื้อนะ แนะนำให้มารีก่อนนะทุกคนมารีสักรอบนะ เผื่อแบบเราจะได้แบบเนี่ยส่วนลดนะเนี่ยส่วนลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่า ลดมาเยอะนะลดมาร้อยหนึ่งเลยนะทุกคนเกือบร้อยนะเกือบร้อยประมาณเก้าสิบกว่า ตรงนี้ก็ดีมากๆนะ ส่วนพี่ดำนะผมก็ยังไม่ได้เลยนะอ่าผมเพิ่งมี สามพันแปดร้อย เองนะครับทุกคนตอนนี้ก็เรื่อยๆนะขาดอีกประมาณ สามพัน นิดๆเราก็ได้พี่ดำแล้วนะเหลือเวลาอีกตั้งหกวันนะชิวๆนะครับ ส่วนอาวุธตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าที่ผมไม่รีบเพราะว่าผมไม่มีพี่ดำร่างแรกนะสุ่มยังไงก็ ไม่ได้นะครับส่วนคนอื่นก็โอ้โหได้ไปหมดแล้วนะครับทุกคน วันนี้กิจกรรมอ่าไอ้เจ้าโบลอสนะยานโบลอสมาแล้วนะครับกิวน่าจะกิวอันดับหนึ่งน่าจะตีเกลิวกันชุบตายแล้วนะถ้า กิวไหนก็ได้นะตีเกลิวกันชุบตายแล้วก็ จะปลดยานโบลอสเข้ามาในเซิร์ฟนะครับก็ของรางวัลก็ดีนะมีการ์ดอัพดาวนะได้ห้าใบแล้วก็มี ของทองนะครับอันนี้ก็แนะนำให้แลกนะ ของทองกับการ์ดอัพดาวนะสำหรับ ตรงนี้นะครับทุกคน เอาวันนี้นะผมดูโฆษณานะเมื่อวานผมก็ดูโฆษณาเอาเพชรนะวันนี้ผมก็จะดูโฆษณาเอาเพชรนะครับถ้าใครเพชรเหลือๆก็ไม่จำเป็นนะแต่ว่า ตอนเนี้ย อาแพ็คตรงนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมยังไม่ได้ซื้อแถม ตั๋วดำนะครับทุกคนดันมาอีกแล้วนะ ก็เลยต้องดองเพชรแบบดองเพชรยาวๆอ่ะ แล้วยังมีกิจบาคุซันอีกทุกคน คือกิจกรรมที่ใช้เพชรคือเยอะมากจริงๆนะผมก็เลยจะทำการเอาเพชรก่อนละกันเลเวลก็ค่อยว่ากันละกันนะทุกคน นี่ก็ยังอีกสองวันนะตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะกิจกรรมใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับทุกคนมาดูอ่าตัวละครนะครับตัวละครตอนนี้ผมจะปั้นเป็น อัศวินจักรกลนะครับมาเป็นตัวหลักนะแทนจีนอสนะ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะเอา อ่าซอมเอ้ย วัคซีนแมนนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ สองตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะอันนี้มันจะ เพิ่ม damage ปะตรงนี้มัน แถว หน้ากับแถวหลังนะรูปแบบนี้ผมก็เลย กดตั้งค่าได้ตั้งค่ายังไงอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตั้งยังไงนะ อ่ะช่างมาเถอะ แต่ว่ามันจะมีเนี่ย สอง ตรงนี้นะ ที่เหมือนจะเพิ่ม damage หรือว่าอะไรเดี๋ยวผมขอดูนะค่ายลบ มันจะนี่ป้าเพิ่มโจมตีนะ ของแถวนี้ ก็คือวัคซีนแมนกับกาโร่นะ อ่า เป็นประมาณนี้แล้วก็ดูไม่ใช่ดู ซื้อพลังงานนะ ผมซื้อถึงแค่ร้อยห้าสิบนะ จริงมันควรซื้ออีกสองรอบนะ แต่ ก็อย่างว่านะทุกคนเดี๋ยวเพชรจะไม่พอแบบเอาไป ซื้อหรือว่าซื้อตัวดำกับซื้ออาวุธสามดาวของไอ เจ้าพี่ดำนะ ตอนนี้ผมก็เลยต้องดองเพชรไว้ค่อนข้างที่จะต้องดองไว้เยอะเลยแหละทุกคน ตอนนี้นะ อ่า แล้วก็ร้านทำเค้กนะ ตรงนี้กิจกรรมใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สองวันกว่านะ ตอนนี้ผมบิงโกไป อ่าสองแถวนะ แถวนี้กับแถวนี้นะครับทุกคน อีกแถว ถ้าผมได้อีกแถวหนึ่งผมก็จะได้ตั๋วม่วงอีกห้าใบนะ แต่ก็น่าจะยากนะ เหลืออีกแค่สองวัน แล้วก็ผมเอาเค้กไปแลกแล้วนะ ไปแลกไอหินฮีโร่นะครับทุกคน นี่ ผมแลกเป็นหินฮีโร่มาแล้วนะ นี่ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย สองพัน อันสองหมื่นร้อยอันกับสองแสนปะ น่าสนใจ น่าสนใจ แลกเป็นหินฮีโร่ไปแล้วนะทุกคน แล้วก็ พยายามจะดองให้ ได้ไอ้นี่ละกัน ม่วง ไอ้ดาว เอ้ย ไม่ใช่ ตั๋วม่วงแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้จริงๆก็น่าจะเอามาแลกพวกนี้แหละ เอาแลกไอ้หิน ฮีโร่มาก่อนนะ อย่างแรกเพราะว่าเผื่อเอาไว้ให้ใช้ให้กาโร่นะ เราก็ดองไว้นะสำหรับหินฮีโร่นะ แนะนำให้ดองไว้นะครับทุกคน อ่ะ
私は人間どもが環境
ตอนนี้ทีมผมหลักๆก็ จะเป็นประมาณนี้อาจจะเปลี่ยนแบบเป็นแบบนี้บ้างนะ แต่ว่าการกาโร่ผมจะใส่กาโร่ไว้สับดีกว่านะ แล้ว ทีมก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะทุกคนยังไม่มีตัวใหม่เข้ามานะ เพราะว่าผมเกลือนะ เออผมค่อนข้างที่จะเกลือแบบเกลือมากๆนะสำหรับตอนนี้ มาทุกคนเดี๋ยวมาดูเพื่อนนะครับ ไหนเอ่ยเสียดายหลุดเลทได้ลูกแก้วอะตอมกับราชาใต้ดิน โอ้ คือ น้องเมเบลนะ คือได้ลูกแก้วบ่อยมาก ทุกคนตอนเนี้ยมีลูกแก้วทะเลลึก แล้วก็มีลูกแก้วม้า สุ่มมาได้ลูกแก้วอะตอมกับลูกแก้วใต้ดินอีกทุกคนแบบ ตัวคนอื่นเขาดีกันจังมันดีใจนะ แต่ว่ากว่าจะทำได้หนูน่าจะไปสุ่มเอา ยู อาร์ มาเล่นก่อน <laughs> พิมพ์ไปเลยสู้ๆนะ ดวงดีจัง โอ้ ดวงดี ดวงดีมากเลยอ่ะ น้องคนนี้นะ มาทุกคนเดี๋ยว ขอสู้สักอ่ะมาดูเพื่อนก่อนละกัน มาดูเพื่อนก่อนว่ามีใครมีตัว เอส เอส อาร์ บวกแล้วนะเนี่ย คนนี้ก็มี ราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวก คนนี้ก็มีพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวก พร้อมอาวุธหรือเปล่า พร้อมอาวุธสามดาวนะ คนนี้ล่ะเจเจ ยังไม่มีนะ นี้ ก็ยังไม่มี คุณนาบิตะ คุณนาบิโตะนะ ก็ยังไม่มี นี่ล่ะ คนนี้มีพี่ดำแล้วนะ อาวุธ สองดาว ยังไม่สามดาว นี้ไม่มี โอนากิ ยังไม่มี เรามาส่องดูเพื่อนกันนะครับ อุ้ย คนนี้มี พี่ดำ แล้วก็ฟินิกแมน โอ้โห คนนี้ตึงๆเลยนะ ฟูดุกะ ฟูคุดะนะ ฟูดุ <laughs> ฟูคุดะนะ ก็มีใต้ดิน คนดูดิ คนอื่นเขามี เอส เอส อาร์ บวกกันหมดแล้วอะปอยังไม่มี แต่ว่าปอมีลูกแก้ว ไอ้นี่นะ ลูกแก้วอัศวินนะ น้องมาบอกอยู่ อันนี้ก็มีราชาทะเลลึก บ้านนี่น่าจะเลิกเล่นไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่เลิก มิเกล มิเกลก็ได้พี่ดำแล้ว อาวุธสามดาวไหม อาวุธสามดาวเรียบร้อย คุณแฟนต้า แฟนต้ายังไม่มี วัน เอ็กซ์ เอส อาร์ ทู มีพี่ดำกับด้วง พี่ดำอาวุธสามดาว ด้วงดาวแล้วตอนนี้ ยังไม่มี อมอง มีเป็นไอ อ่า ใต้ดิน วันนี้ก็มีใต้ดิน โกคูมีพี่ดำอาวุธสามดาวไหม อาวุธสามดาวเรียบร้อย อุ้ยของทอง เอช พี เอช พี โอ้โห ของทองดีมากเลยนะ วันนี้ก็มีพี่ดำเรียบร้อย อาวุธสามดาวด้วยนะ ยิสยังไม่มี เมโจไดยัง คุณแม็ก อันนี้สายเติมอยู่แล้วนะ อุ้ย ยังไม่มีพี่ดำแล้วเนี่ย แต่ว่ามีอัศวินจักรกล ดูดีทุกคน มีคนอื่นเขามี เอส เอส อาร์ บวกกันหมดแล้วนะ พี่ดำ เอ้า อันนี้ร่างแรกนี่ว่ะ <laughs> ผมนึกว่าร่างสอง ไม่มี ก็ไม่มี นี่มีพี่ดำอาวุธสามดาว เทพมาม่า ก็ยังไม่มีซูซูกิ ไม่มี ไนท์ ไม่มี ยูปิ้น ใช่ปะ ยุน มัน มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ก็มีพี่ดำนะ แล้วก็ โอ้โห ของทองสวยมาก พี่ดำอาวุธสามดาวนะ วันนี้ก็มีพี่ดำอาวุธสามดาว เอาอาวุธสองดาว เอ ไอ คุณลามินยามาลนะยังเล่นเฮ้ยเล่นอยู่เหรอสายนะ อันนี้ก็ ก็ยังไม่มี ไม่มีพี่ดำแล้ว อาวุธก็เพิ่งสองดาว ถ้าเป็นผมผมจะรีทุกตัวเลยนะ เพื่อมาอัพอาวุธสามดาวให้พี่ดำนะ ในอาวุธสามดาวเรียบร้อย ยังไม่มี ส่วนมาก เอส เอส อาร์ บวกแบบ เยอะนะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆตอนนี้ ส่วนมากจะเป็นพี่ดำนี่แหละ เพราะว่ามันด้วยที่แจกฟรีด้วยนะ คนนี้ยังไม่ได้อัพ นี่ก็ไม่มี โอเคหมดละ ดูทุกคนแบบทุกคนดวงดีมาก ได้มีเห็นมี ทะเล มีใต้ดิน มีฟินิกแมน ส่วนมากจะเป็นทะเลนะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากมากแบบ มากอะดวงทุกคนดีมากๆนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้นะ โค้ดนี้คือโค้ดอ่า ที่ยังใช้ได้นะ ใครที่ใส่ไปแล้วก็อ่า ให้คนอื่นใส่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้โค้ดใหม่ๆก็ยังไม่มานะ อันนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ ก็ได้ตั๋วม่วงสิบใบมั้ง แล้วก็ได้ตั๋วแดงตั๋วได้ของนู่นนี่นั่นนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็อย่าลืมใส่กันนะ ก็ลองใส่ดูนะ เผื่อแบบ บางคนก็ยังไม่ได้ใส่นะ เผื่อเผื่อใส่ได้อะไรแบบเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะในวันที่เก้า ก็พลังผมตอนนี้ก็เพิ่ง สองแสนหกหมื่น นะโหก็ยัง ห่างจาก top ร้อยค่อนข้างเยอะนะ แต่เราเน้นเล่นเรื่อยๆนะครับ เน้นเล่นชิวๆนะ <laughs> เพราะ เพราะยานอวกาศผมก็สู้ใครไม่ได้นะ ติดเอ้ย อ่าติด top แบบสิบกว่าเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เรื่อยๆแล้วกันทุกคนเน้นเล่นเรื่อยๆนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ